สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังรับฟังการแบ่งปันพระวาจาของพระเจ้าอยู่นะครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ ยี่สิบแปด ในเทศกาลธรรมดา ปี C วันนี้เราจะได้ฟังว่าพระเจ้าอยากบอกอะไรกับเราบ้าง และเราจะมีแนวทางพัฒนาและปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นอย่างไร จะเริ่มต้นด้วยการรับฟังพระวาจาของพระเจ้าพร้อมๆกัน พระเจ้าสถิตกับท่าน บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกา เวลานั้นขณะที่พระเยซูเจ้าเสด็จไปยังกรุงเยรูซาเล็มนั้น พระองค์เสด็จผ่านแคว้นซามาเรียและกาลิลี เมื่อเสด็จเข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง คนโรคเรื้อนสิบคนเข้ามาเฝ้าพระองค์ยืนอยู่ห่างๆร้องตะโกนว่า พระเยซู พระอาจารย์โปรดสงสารพวกเราเถิด พระองค์ทอดพระเนตรเห็นจึงตรัสกับเขาว่า จงไปแสดงตนแก่บรรดาสมณะเถิด ขณะที่เขากำลังไปเขาก็หายจากโรค คนหนึ่งในสิบคนนี้ เมื่อพบว่าตนหายจากโรคแล้ว ก็กลับมา พลางร้องตะโกนสรรเสริญพระเจ้า ซบหน้าลงแทบพระบาท ขอบพระคุณพระองค์ เขาผู้นี้เป็นชาวสมาเรีย พระเยซูเจ้าจึงตรัสว่า ทั้งสิบคนหายจากโรคมิใช่หรือ อีกเก้าคนอยู่ที่ใด ไม่มีใครกลับมาถวายพระเกียรติแด่พระเจ้านอกจากคนต่างชาติคนนี้หรือ แล้วพระองค์ตรัสกับเขาว่า จงลุกขึ้นไปเถิด ความเชื่อของท่านทำให้ท่านรอดพ้นแล้ว พระวาจาของพระเจ้าพี่น้องที่รัก ในสังคมชาวยิวสมัยนั้น การเป็นโรคเรื้อนนับว่าเป็นความโชคร้ายอย่างยิ่ง เป็นเสมือนซากศพเดินได้ ต้องถูกผลักไสออกนอกชุมชน จะไปไหนก็ต้องร้องตะโกนบอกคนอื่นว่า ฉันเป็นโรคเรื้อน เพื่อคนอื่นจะได้หนีห่างและหลีกทางให้ ร้องจนเสียงแหบแห้ง พร้อมทั้งกลิ่นเหม็นสาบเนื้อเน่าของแผล อยู่ในสภาพตายทั้งเป็น แต่วันนี้คนโรคเรื้อนทั้งสิบคนหายจากโรค เสมือนตายแล้ว กลับมาได้ชีวิตใหม่ กระนั้นก็ดี ชีวิตใหม่ของพวกเขา กลับกลายเป็นชีวิตใหม่ แห่งการไม่สำนึกบุญคุณเสียเลย คำสอนจากพระวาจาของพระเจ้าประจำสัปดาห์นี้ เป็นบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกา บทที่ สิบเจ็ด ข้อ สิบเอ็ด ถึง สิบเก้า เป็นเรื่องราวของคนโรคเรื้อน สิบ คน เข้ามาเฝ้าพระเยซูเจ้า ยืนอยู่ห่างๆ ร้องตะโกนว่า พระอาจารย์ โปรดสงสารพวกเราเถิด คร่ำครวญอย่างน่าเวทนา พระเยซูเจ้าทรงรักษาเขาให้หายทั้งสิบคน ทุกคนต่างดีใจ แต่มีเพียงคนโรคเรื้อนต่างชาติคนเดียว ที่รู้สำนึกขอบคุณ กลับมาซบหน้าลงแทบพระบาทของพระเยซูเจ้า พระองค์ตรัสให้คิดเป็นบทสอนว่า ทั้งสิบคนหายจากโรคไม่ใช่หรือ อีกเก้าคนอยู่ที่ใด ไม่มีใครกลับมาถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า นอกจากคนต่างชาติคนนี้หรือ หากเป็นเราได้ยินประโยคนี้ คงจะจุกคอเหมือนกัน บทสอนในชีวิตเราสัปดาห์นี้ คือ การรู้สำนึกบุญคุณ หรือการขอบคุณด้วยความกตัญญู พระเยซูเจ้าสอนเราว่า ในชีวิตเรานั้นคือชีวิตแห่งการสำนึกบุญคุณ ในทุกเหตุการณ์ที่เราได้รับ ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ การแสดงความกตัญญูนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของคน ซึ่งสัตว์ไม่มี สำคัญจนว่ามีพุทธสุภาษิตว่า ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี หมายความว่าจะดูใครว่าเป็นคนดีหรือไม่นั้น ดูที่ความรู้สึกกตัญญูของบุคคลนั้นเลยทีเดียว ในชีวิตเราเคยบ้างไหม ที่ทำคุณกับคนไม่ขึ้น พยายามช่วยเขาอย่างเต็มที่ เมื่อเขาได้รับแล้วแค่คำขอบคุณเราสักคำก็ไม่มี มิหนำซ้ำ บางรายยังแว้งกัดเราลับหลังเสียอีก ถ้าชีวิตเราเคยเจออย่างนี้ ให้บอกเลยว่า มันไม่ใช่ปัญหาของเรา หรือราศีหรือดวงของเราหรอก แต่เป็นสันดานของคนเนรคุณ ต่อไปถ้าหากเราทำคุณกับคนไม่ขึ้น คนไม่เห็นค่าสิ่งที่เราทำ ก็ลองทำบุญกับสัตว์บ้าง ในเรื่องคนโรคเรื้อนกลับมาขอบคุณนี้ พระเยซูเจ้าต้องการสอนทั้งคนให้และคนรับดังนี้ สอนคนให้คือ เมื่อให้อะไรใครแล้ว อย่าหวังจะได้รับการตอบแทนคืน อย่ายึดติดจะเป็นทุกข์เป็นกังวล จงให้ด้วยความสุข ในพระวรสารตามคำเล่าของนักบุญมัทธิวบทที่หกข้อสามว่า เมื่อให้ทาน อย่าให้มือซ้ายของท่านรู้ว่ามือขวาของท่านกำลังทำสิ่งใด หรือพระพุทธเจ้าสอนเราว่าจะให้ใครก็ดูคนที่เราจะให้ด้วย พระองค์ตรัสว่า คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล จงเลือกคบคนและเลือกคนให้ด้วย ในประเด็นที่สอนคนรับ คือ เมื่อได้รับอะไรจากใคร ให้รู้จักสำนึกบุญคุณของคนเสมอ อย่าได้ละเลย คิดถึงตอนที่วิ่งกระเสือกกระสนไปขอความช่วยเหลือจากเขาบ้าง เช่น จะยืมเงิน เช้าก็ถึง เที่ยงก็ถึง บ่ายก็ถึง เย็นก็ถึง ค่ำก็ถึง ดึกก็ถึง โทรย้ำอยู่อย่างนั้น โอนหรือยัง โอนหรือยัง พอได้รับแล้ว หายไปทั้งคน ทั้งเงิน ในที่สุดเสียทั้งเพื่อนไปด้วย ให้สำนึกบุญคุณคน บุญคุณพระในพระพรที่เราได้รับเสมอ และทุกๆวันด้วย สภาพชีวิตของเราวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง ทุกวันเราได้รับพระพรแห่งชีวิต พระพรแห่งการงาน ครอบครัว สุขภาพ ความก้าวหน้า ผ่านพ้นความทุกข์ ตอนที่อยากได้ อ้อนวอนคุกเข่า ขอพระจนเข่าด้าน พูดเพ้อเจ้อรำพัน จนพระรำคาญ เมื่อได้รับแล้ว กลับหายหัวไปเสียนี่ ทำยังกับพระเจ้าเป็นร้านสะดวกซื้อ หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา ทุกข์เมื่อไหร่ก็แวะมา จงจำไว้ว่า พระเจ้าไม่ใช่ของตายสำหรับคุณ เราจะมีแนวทางพัฒนาและปรับปรุงชีวิตให้ดีขึ้นอย่างไรบ้าง สัปดาห์นี้ขอเสนอสองข้อ ข้อแรก จงขอบคุณพระพรที่เราได้รับทุกเช้าเมื่อตื่นนอน และขอบคุณวันทั้งวันเมื่อหัวถึงหมอน ข้อสอง จงอย่าลืมขอบคุณตัวเองด้วย ที่แต่ละวันเราอดทน เราอดกลั้น เราทุ่มเทอุทิศตนเพื่อผู้อื่นและสังคม ชีวิตเราจะได้ดีขึ้น นี่แหละพี่น้องเป็นการแบ่งปันสำหรับสัปดาห์นี้ พี่น้องขอให้พระเจ้าสถิตกับท่านเพื่อป้องกัน อยู่ในตัวท่านเพื่อคุ้มครอง อยู่ข้างหน้าท่านเพื่อนำทาง อยู่ข้างหลังท่านเพื่อเฝ้าพิทักษ์ อยู่เหนือท่านเพื่อประทานพระพร เดชะพระนาม พระบิดา และพระบุตร และพระจิต อาเมน จากคุณพ่อชวริตสาสาย